สะอื้นในใจ มิสแกรนด์เมียนมา แทซูเยียน ยิ้มเสียอาการบนเวที ทัวร์พม่าละตินลงยับ หลังคว้ารองอันดับสองบนเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ สมมงทุกประการนะครับ ราเชลคุปตา มิสแกรนด์อินเดีย วัย ยี่สิบ ปี สวยครบด้วยคุณสมบัติ โฟร์ บี Beauty Body Brain Business นะครับ คว้ามงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ คนที่ สิบสอง ของโลกไปครองนะครับ และเป็นคนแรกของอินเดียที่สามารถคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ครั้งนี้ได้สำเร็จนะครับ และตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนะครับ จึงตกเป็นของมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์คริสติน จูเลียนโอเปียซาแต่ก็มีดราม่าจากทางฝั่งเมียนมานะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าชาวเมียนมาเนี่ยจะบุกเพจนางงาม หลังไม่พอใจในคำตัดสินนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามิสแกรนด์เมียนมาแทซูเยียนเนี่ยนะครับ ยิ้มเสียอาการบนเวทีเลยนะครับ ร้องไห้ไม่หยุดนะครับ ซึ่งหลังถ่ายรูปเสร็จเนี่ย เอ็น ดี ก็มาเอามงกุฎนะครับ ออกจากหัวเนี่ยปาลงพื้นเลยนะครับ แถมยังถอดสายสะพายนะครับ และทีมงานเมียนมานะครับ ก็อุ้มตัวเธอนะครับ กลับลงไปเลย ไม่สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีคอมเมนต์จากทางฝั่งละตินอเมริกานะครับ มาคอมเมนต์ต่อว่านางงามเมียนมาถึงการกระทำของเธอนะครับ ที่แสดงกริยาท่าทางที่ไม่พอใจนะครับ อย่างเช่นชาวละตินท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่ต้องโทษใครหรอกนะ ความไม่พร้อมทางอารมณ์ของเธอเอง ไม่รู้จักแพ้ ไม่รู้จักชนะ ในขณะที่ชาวละตินท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ใบหน้าของเธอมีค่ามากเมื่อถูกเรียกว่ารองแชมป์อันดับสองในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าฉันเป็นผู้จัดประกวดในครั้งนี้ ฉันจะเอามงกุฎออกจากเธอ แล้วมอบให้กับนางงามคนอื่น ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ฉันชอบเธอนะ เธอสวย แต่เธอไม่คู่ควรจริงๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับ คนนี้มาบอกว่า เรามาเห็นอกเห็นใจกับเด็กผู้หญิงที่ยังไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของเธอได้ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า perfect เหลือแต่ความเป็นมืออาชีพ ซึ่งคุณจำเป็นต้องใช้มัน ในขณะที่ชาวละตินท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ฉลาดมากคุณณวัฒน์ที่ไม่มอบรางวัลอันดับหนึ่งให้กับนางงามคนนี้ เธอไม่คู่ควรจริงๆ ไร้วุฒิภาวะ ความงอแง และความไม่พอใจที่เธอแสดงออกมา มันไม่มีความเป็นมืออาชีพในขณะที่ท่านนี้นะครับ ก็มากล่าวว่า ฉันคิดว่าเธอมาไกลมากพอแล้วนะ ด้วยทัศนคติที่ไม่ดีของเธอ และความเย่อหยิ่งของเธอ มีคนที่เหมาะสมมากมายที่ดีมากกว่าเธอ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะเข้ามาถึงรอบนี้ และท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เธอยังไม่มีวุฒิภาวะที่เพียงพอนั่นคือเหตุผลที่เธอไม่ชนะ ซึ่งชาวละตินท่านต่อมานะครับคนนี้มาบอกว่า เมียนมาทำตัวแย่กว่าฟิลิปปินส์เมื่อปีที่แล้ว แต่นวัดทำให้เธอได้อันดับสามเธอควรพอใจนะ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า เธอไม่สามารถมาเป็นที่สองได้ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่าอ่าฮะสถานที่นั้นควรมอบให้กับมาเรียฟิลิกแห่งสาธารณรัฐโดมินิกัน ก็ถ้าผมอ่านชื่อผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่าฉันได้ข่าวมาว่าทีมงานของเธอถอดมงกุฎแล้วปาลงพื้นหรอ นี่มันเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ได้ยินในวันนี้ และท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าแต่เธอไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับความรู้สึก อารมณ์ต่างๆเธอยังจัดการไม่ได้ และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ารายการนี้ต้องทำโทษเธอที่แสดงออกมาแบบนี้ และคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า พวกเขาตัดสินเธอ และเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เอาตามตรงนะเธอไม่สมควรมาห้าอันดับแรกด้วยซ้ำ และท่านต่อมานะครับท่านนี้มากล่าวว่าตอนนี้ทัวร์พม่ากำลังโจมตีกำลังโจมตี เอ็ม จี ไอ และคนนี้นะครับมากล่าวว่า มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสี่ ความมั่นใจเธอเกินกว่าความสามารถ ช่างเป็นภาษากายที่น่าเกลียดเธอไม่สุภาพไม่ควรเป็นมิสแกรนด์ ครับนี่เป็นคอมเมนต์จากทางละตินนะครับก็ไปดูคอมเมนต์จากทางฝั่งเมียนมากันบ้างนะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า สิ่งเดียวที่ฉันบอกคุณการชนะไม่ใช่ทุกสิ่ง และชาวเมียนมาท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะสนับสนุนรายการนี้ และชาวเมียนมาท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันไม่โอเคพวกเธอแกล้งมิสแกรนด์เมียนมานับแต่นี้ฉันจะไม่สนับสนุนรายการนี้อีกแล้วผิดหวังมากเธอสมควรได้อันดับที่หนึ่งเธอมีความสามารถเพียงพอ และท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่าลาก่อนคุกกิ้งโชว์ ซึ่งชาวเมียนมาท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าฟิลิปปินส์เป็นสิ่งที่ฉันยอมรับไม่ได้เมียนมาทำดีกว่า และท่านต่อมานะครับชาวเมียนมาท่านนี้มากล่าวว่า ขอโทษนะมิสแกรนด์แต่ลาก่อนตลอดไปนวัดรู้จักพลังพม่าน้อยเกินไปแล้ว และท่านต่อมานะครับท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าพม่าควรชนะแต่ทำไมเป็นแบบนี้คุณณวัฒน์ ซึ่งชาวเมียนมาท่านนี้นะครับมากล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่เชียร์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลราชินีจากเมียนมานางเป๊ะทุกอย่างแต่ก็ยังไม่ได้อันดับที่หนึ่ง นางสมควรได้รับมง และชาวเมียนมาท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่านางสมควรชนะอินเดีย และท่านต่อมานะครับคนนี้มาบอกว่า คุณจะไม่ได้รับแรงเชียร์จากเมียนมาในปีต่อๆไปอีกแล้ว และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเมียนมาท่านนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นอีกว่าเพราะว่าอินเดียมีประชากรที่เยอะแล้วก็ลูกชายคนรวย คุณณวัฒน์กำลังมองหาธุรกิจเพื่อทำให้คนอินเดียสนใจมากขึ้น ซึ่งพม่าไม่ได้มีกำลังซื้อใดๆในขณะที่ชาวพม่าท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เธอคือผู้ชนะในใจฉันพยายามต่อไปฉันไม่พอใจรายการนี้เป็นอย่างมากพลังแห่งเชียร์ของเรามันไม่ได้ผล ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เธอทั้งฉลาดและน่ารักขนาดนี้ทำไมถึงไม่ได้มง ในขณะที่ชาวเมียนมาท่านนี้ก็มากล่าวต่อไปว่ามันน่าทึ่งแล้วที่คุณสามารถมาได้ไกลขนาดนี้แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เธอก็สู้สุดหัวใจ และท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปว่าลาก่อนตลอดไป ปีหน้าอย่าไปแข่งอีกมันไม่คุ้มเลยกับการมาครั้งนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่ามันรู้สึกไม่ยุติธรรมเลย แล้วก็มีชาวเมียนมาอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าใช่เห็นแล้วมันเจ็บหัวใจ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวละตินนะครับแล้วก็ชาวเมียนมาบางส่วนนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับสามารถไปดูคอมเมนต์แบบเต็มๆได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ